ขอต้อนรับสู่ช่องดูดวง Channel ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม หากท่านใดปฏิบัติตาม ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงอวยชัย ให้มั่งคั่ง ร่ำรวย ถูกหวย3ตัวตรงๆ คิดหวังสิ่งใด จงสำเร็จดังปรารถนาทุกประการเทอญ โชคส่องแสง5ราศี ดวงดีแบบม้ามืด ปลดหนี้สินได้ หยิบจับเงินล้านจากการเสี่ยงโชค จะมีวันไหนบ้าง ไปรับฟังพร้อมๆกันค่ะ อันดับหนึ่งสำหรับชาวราศีกรกฎนั้น ดวงมฤตยูย้ายเข้าสู่เรือนลาภะ ก่อนหน้านี้หลายคนต้องเปลี่ยนแปลงเรื่องการงาน แต่หลังจากนี้จะมีโอกาสลืมตาอ้าปากได้แล้ว แถมมีโอกาสในสังคม จะเป็นที่ยอมรับแล้วมีชื่อเสียงเงินทองเพิ่มมากขึ้น เตรียมตัวรวย เพราะคุณจะมีความเจริญมั่งคั่ง จะมากจะน้อยขึ้นอยู่กับผลบุญที่ท่านได้สะสมเอาไว้ด้วย ช่วงนี้ดวงชะตาพื้นฐานถือว่าดี หยิบจับทำมาค้าขายอะไรก็รุ่ง เป็นเงินเป็นทอง โชคลาภลอยก็โดดเด่น การเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครั้งนี้ มีสิทธิ์ลุ้นรางวัลใหญ่ จะเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ จากจนกลับกลายเป็นเศรษฐีใหม่ป้ายแดง ขอแนะนำให้ทำบุญเสริมดวงเอาไว้ โชคลาภจะได้เข้าข้าง มีสิทธิ์รวยเงินรวยทอง อันดับ2สำหรับท่านที่เกิดในราศีตุล คนดวงดีจะรวยขึ้นทันตาเห็น จะมีโชคลาภถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ ใครชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ชาวราศีตุลมีโอกาสได้ลุ้นโชคลาภลอย อาจจะถูกรางวัลที่1หรือถูกบนล่าง ช่วงนี้จะมีเกณฑ์ได้เงินประกันชีวิต เงินปันผล หรือเงินส่วนแบ่งต่างๆ เรียกได้ว่าเป็นโชคลาภลอย ขอแนะนำให้ทำบุญโดยการสวดมนต์ไหว้พระ หรือทำบุญทำทาน บริจาคทาน เพื่อจะได้ไม่เป็นทุกขลาภ นอกเหนือจากนี้ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง การงานราบรื่น ไร้ซึ่งอุปสรรคปัญหาต่างๆ อันดับ3ชาวราศีกุม ราศีกุมบอกเลยว่าดวงดีไม่แพ้ใคร ดวงชะตาจะเกิดการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการทำงาน จะเปลี่ยนหน้าที่ใหม่ ตำแหน่งใหม่ หรือมีโอกาสได้ยกย้ายตำแหน่งไปในทิศทางที่ดีขึ้น มีสิทธิ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ช่วงนี้หากมีเกี่ยวกับที่ดิน หรือบ้านจะมีโอกาสที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยอีกด้วย หรือบางคนอาจจะได้บ้านใหม่สมดังใจนึก นอกเหนือจากนี้แล้ว ดวงชะตาจะเกิดความราบรื่น อุปสรรคปัญหาทางด้านการงานที่เกิดขึ้นกำลังจะหมดไป การค้าการขายดีเยี่ยม มีผลกำไรเป็นกอบเป็นกำ เรียกได้ว่าช่วงนี้เงินทองไหลเข้ากระเป๋ารัวๆ อันดับ 4 ชาวราศีมังกร ราศีมังกร ดวงชะตาจะได้พบปะเพื่อนใหม่ อาจจะเป็นชาวต่างชาติ หรืออาจจะมีพบปะสังคมใหม่ๆ ซึ่งคุณจะสามารถสร้าง connection หรือชื่อเสียง การค้าการขายจะมีลูกค้ามากหน้าหลากตาเข้ามา เนื่องด้วยคุณมีสังคมใหม่ๆ จึงทำให้ธุรกิจต่างๆ ได้เติบโตและขยับขยายไปในทิศทางที่ดีขึ้น ส่วนคนที่ทำงานประจำนั้น มีแววจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือปรับเงินเดือนที่สูงขึ้น การค้าของคุณจะไปในทิศทางที่ร่ำรวยอย่างแน่นอน ชื่อเสียงเงินทองจะมากองอยู่ตรงหน้า หลังจากนี้มีแววเป็นเศรษฐีใหม่ป้ายแดง 5. ชาวราศีกัน ราศีกันบอกเลยว่าหากช่วงนี้คิดทำการใหญ่ ใจจะต้องนิ่ง จะต้องปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่ หรือผู้ที่มีประสบการณ์ความรู้ก่อนที่คุณจะเริ่มต้นทำงาน นอกเหนือจากนี้การเงินจะโดดเด่นเป็นพิเศษ จะมีโอกาสถูกรางวัล หรือถูกลอตเตอรี่ตามที่คุณปรารถนา ขอแนะนำให้ทำบุญด้วยการบริจาคข้าวสารอาหารแห้ง ผลบุญนี้จะส่งผลทำให้หยิบจับการค้าการขายร่ำรวย หรือใครเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง มีแววลุ้นรางวัลใหญ่ ดวงชะตาจะร่ำรวยขึ้น ไม่เชื่อไม่ลบหลู่ รู้เชื่อไม่งมงาย มันใช้ปัญญาตริตรอง อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ และกดแชร์ด้วยนะคะ